ชี้ทีเด็ดกับเซียนหมีทุบโต๊ะประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 สวัสดีครับ แน่นอนครับ อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้กับ YouTube Channel เซียนหมีทุบโต๊ะกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอทีเด็ดข้อมูลก่อนเกมการแข่งขันในครั้งต่อๆไปนะครับ วันนี้ 4 คู่ครับ จัดเต็มมาเฉพาะคู่ที่มีทีเด็ดแล้วก็มั่นใจสุดๆเลยนะครับ 4 คู่นี้มีอะไรครับ 3 ทุ่มเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับวูฟแฮมตันครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ 5 ทุ่มครึ่งครับ รอบชิงฮะคาราบาวลีกครับ เชลซีเจอกับลิเวอร์พูล ส่วนเกาโชซีเรียครับตี 2:50 ลาซิโอเจอกับนาโปลีครับ ลาลิก้าสเปนนะครับตี 3บาร์เซโลนาเจอกับแอตแลนติกบิลเบาครับ ส่วนทางด้านของราคาคู่แรกของคลิปครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับวูฟแฮมตันเป็นทางฝั่งของเวสต์แฮมครับที่ต่อครึ่งลูกลบ10นะครับ ราคาไหลขึ้นมานะครับ คู่ที่ 2 นะครับ ของคลิปเป็นเชลซีเจอกับลิเวอร์พูลคาราบาวลีกครับลิเวอร์พูลต่อที่ปอปอครับ ราคาไหลขึ้นมาจากเสมอบวก10นะครับ ส่วนคู่ที่ 3 เป็นลาซิโอเจอกับนาโปลีนะครับ ราคาอยู่ที่นาโปลีต่อเสมอบวก10ครับ ราคาลงมาจากปอปอครับคู่สุดท้ายบาร์เซโลนาเจอกับแอตแลนติกบิลเบาครับ คู่นี้บาร์เซโลนาต่อที่ 1 ลูกลบ10ครับ ราคาขึ้นมานะครับ จากครึ่งควบลูกบวก10นะครับ มาอยู่ที่บาร์ซ่าต่อ 1 ลูกลบ10ครับ ข้อมูลก่อนเกมการแข่งขันนะครับ คู่แรกของคลิปเนี่ยจะเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับวูฟแฮมตันครับ คู่นี้เตะกันที่ลอนดอนสเตเดียมบ้านของเวสต์แฮมนั่นเองนะครับ 6 นัดหลังสุด Head to Head ที่พวกเขาเจอกันนะครับเวสต์แฮมชนะแค่ 2 แพ้ให้วูฟแฮมตันไป 4 ครับวูฟแฮมตันทำได้ดีกว่านะครับในการเจอกันนะครับ อันดับในตารางคะแนนครับเวสต์แฮมอยู่ที่ 6 ยังพอมีลุ้น top 4 ลึกๆนะครับ 42 แต้มจาก 26 นัด ส่วนวูฟแฮมตันนั้นอยู่อันดับที่ 8 40 แต้มจาก 25 นัด มีเกมตกค้างด้วยนะครับ 6 นัดหลังสุดในทุกรายการครับเวสต์แฮมเนี่ยชนะ 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 ครับ ส่วนวูฟแฮมตันชนะ 3 แล้วก็แพ้ 3 ครับ เดวิดมอยนะครับกุนซือของเวสต์แฮมฮะพาลูกทีมไม่แพ้ใครมา 3 นัดติดต่อกันแล้วครับ ในลีกนะครับ พวกเขาชนะวัตฟอร์ด 1-0 เสมอเลสเตอร์ 2-2 แล้วก็เสมอนิวคาสเซิล 1-1 ยังอยู่ในเส้นทางลุ้น top four ครับ สภาพทีมวันนี้ไม่มีวลาดิเมียร์คูฟานนะครับฟูลแบ็กสาธารณรัฐเช็ก ผ่าตัดไส้เลื่อนครับ พักยาว ไม่มีอังเดยาโมเลนเก้ครับ ตัวรุกทีมชาติยูเครน ได้หยุดพักเป็นกรณีพิเศษครับ เนื่องจากสถานการณ์สงครามกับรัสเซีย อาจทำให้เขาไม่มีสมาธิฮะ ส่วน 2 ปราการหลังนะครับ อันเจโล ออกบอนนา และก็ อาทอมาซูอากู ยังอยู่ใน list รายชื่อนักเตะที่บาดเจ็บอยู่ลงสนามไม่ได้นะครับ เกมนี้มาในระบบ 4-2-3-1 ฮะ ส่วนวูฟแฮมตันนะครับกุนซือบรูโน่ลาสนะครับ พาทีมแพ้อาร์เซนอลมา1-2นะครับ นัดล่าสุด ก่อนหน้านั้นพวกเขาเอาชนะสเปอร์มา 2-0 ชนะเลสเตอร์ 2-1 ครับ โอกาสลุ้น top four แม้ว่าจะลิบหลีฮะ แต่ไม่มีหวังสักทีเดียวก็ไม่ใช่นะครับ เนลสันเซเมโดฮะได้รับบาดเจ็บที่เอ็นหลังหัวเข่าในเกมแพ้อาร์เซนอลจะพลาดการลงสนามในนัดนี้ ตำแหน่งของเซเมโดนั้นจอห์นนี่กราสโตนะครับลงเล่นแทนก่อนในนัดก่อนนะครับ ลงเล่นแทนก็น่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงด้วยในเกมนี้นะครับ มาในระบบ 3-4-3 ครับ ผลงานของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ยังทำได้ดีฮะมีทรงฮะ ที่ผ่านมาถือว่าแพ้ยากครับจาก 5 เกมแพ้เกมเดียว นั่นคือเกมที่ไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับตารางรอลุ้นกลับไปอยู่ในโซนยุโรปครับแต้มตามแค่ 3 แต้ม และเกมในบ้านแพ้ลีดมา2-3 เกมเดียวครับ เกมนี้ปรับทัพกันให้ดีมีลุ้นเก็บชัยครับ ฝั่งหมาป่าวูฟแฮมตัน 5 เกมหลังแพ้มากกว่าชนะนะครับ แบบนี้น่าจะลำบากฮะเกมนี้ลุ้นทำแต้มไปอยู่โซนหัวตารางเหมือนกันฟอร์มนอกบ้านทำได้ดีครับ 5 เกมชนะมาถึง 4 ครับ และแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นจากสถิติเจอกันมา 6 เกมหลังเป็นวูฟเอาชนะได้มากกว่า แต่ชั่วโมงนี้ครับเวสต์แฮมแพ้ยากครับ แรงจูงใจต้องการ 3 แต้มสูงครับ เพื่อกลับไปอยู่โซนยุโรปเวสต์แฮมน่าเบียดเอาชนะได้ในที่สุดครับเซียนหมีชี้ทีเด็ดให้เชียร์เวสต์แฮมครับนัดนี้ ส่วนคู่ที่ 2 ของคลิปนะครับ ศึกคาราบาวครับนะครับ เชลซีเจอกับลิเวอร์พูลคู่นี้เตะกันที่เวมบลีย์สเตเดียมครับ 6 นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับโอ้โหผัดกันแพ้ผัดกันชนะแล้วก็เสมออย่างละ 2 เหมือนกันเลยครับ 6 นัดในทุกรายการของพวกเขาเชลซีชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนลิเวอร์พูลดูนะฮะ ชนะ 6 นัดติดเลยนะครับ 6 นัดล่าสุดนะครับ ฟอร์มไม่ธรรมดาจริงฮะลิเวอร์พูล สภาพทีมโดยรวมนะครับเชลซีนะครับ เพิ่งได้แชมป์คลับเวิลด์คัพมานะครับ ลูกทีมของโทมัสทูเคิลนะครับเหลือนักเตะบาดเจ็บเพียงแค่เบนชินเวลนะครับ แต่ว่ายังต้องรอความฟิตของเมสันเมาส์แล้วก็ลิสเจมนะครับ ฮัสซันโอดอยด้วยนะครับมาในระบบ 3-4-2-1 มีเอ็นโกโลกองเต้กับมาเตโอโควาซิตนะครับเป็นคู่มิดฟิลด์นะครับ2วิงแบ็กขวาซ้ายเป็นเซซ่าอาสปิลิโกต้ากับมาร์กอสอลอนโซนะครับ3แนวรุกก็คือ ฮาคิมซีเยกคริสเตียนพูลิสิตและก็คายฮาแวตครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับลูกทีมของจอร์เกนครอปนะครับยังขาดโรเบโตฟิมิโน่นะครับบาดเจ็บอยู่ส่วนดิโอโก้โชต้านะครับหายเจ็บกลับมาแล้วแต่ว่ายังต้องรอลุ้นความฟิตก่อนว่าจะออกสตาร์ทได้หรือไม่นะครับ มาในระบบ 4-3-3 มีโอกาสส่งดิโอโก้โชต้ากลับมาประจำการพร้อมกับโมฮัมเหม็ดซาร่าซาดิโอมาเน่จอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโญเวอร์จิลฟันไดเดียโก้อาคันทาร่า เทนอเล็กซานโดอาโนนะครับพวกนี้ยังอยู่กันครบนะครับ นัดชิงบอลคาราบาวคัพเนี่ยเป็นการดวลกันของทีมใหญ่ด้วยกันเองนะครับ เตะกันที่สนามกลางแต่ก็เหมือนเตะในบ้านเชลซีครับเพราะว่าเวมบลีย์มันอยู่ที่ลอนดอนนะครับ เชลซีเนี่ย ทุกถ้วยนะครับชนะ6เกมรวดเลยนะครับ สำหรับ6เกมหลังนะครับแล้วก็เพิ่งได้แชมป์สโมสรโลกมากำลังคึกคักกันฮะไม่ต่างกับลิเวอร์พูลชนะรวดมา9เกม แข็งแกร่งจริงๆครับกับผลงานนัดล่าสุดก็กดลีดมาเบาๆครึ่งโหลฮะ แผนกเกมรุกเด็ดขาดเหลือเกินสำหรับลิเวอร์พูลราคาบอลเปิดมาลิเวอร์พูลต่อปอปอครับ ดูไม่ง่ายสักทีเดียวกับ2ทีมที่อยากได้แชมป์เหมือนๆกันนะครับครบ90นาทีมีโอกาสเสมอกันสูงครับ เซียนหมีชี้ทีเด็ดเลือกเชียร์เชลซีครับ คู่ต่อไปเลยนะครับเราไปกันที่เกาโชซีรีอานะครับ ลาซิโอเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับนาโปลีนะครับ เจอกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกนะครับบ้านของ ลาซิโอนะครับ6นัดหลังสุดครับ6นัดหลังสุดเป็น ลาซิโอชนะ2แล้วก็แพ้ให้นาโปลีไปถึง4นะครับ คู่นี้เตะเวลาตี 2:50นะครับ อันดับในตารางคะแนนครับ เจ้าบ้านลาซิโออยู่อันดับ6นะครับ43แต้มจาก26นัด ส่วนนาโปลี อยู่อันดับ3นะครับ54แต้มจาก26นัด ทำแต้มตามหลังอันดับ2แค่1แต้มเท่านั้นนะครับ6นัดหลังสุดในทุกรายการครับลาซิโอชนะ2เสมอ2แพ้2ส่วนนาโปลีนั้นชนะ2เสมอ3แพ้1 สภาพทีมโดยทั่วไปครับ เจ้าถิ่นลาซิโอทีมอันดับ 6 บนตารางนะฮะ ของผู้จัดการ มาริซิโอซารีนะครับมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพียงฟรานเชสโกอาชาบี้นะครับ ส่วนมัตเตียคักซักคายี่เนี่ยพ้นโทษแล้วฮะ จัดทัพตามแผน 4-3-3 ครับ มีชิโร่ อิโมบิเล่ เซอร์เกมิลินโควิด ซาวิดนะครับ หลุยอัลเบโต เปโดโรดิเกส หลุยฟิลิเป้ มานูเอล ลาซาลี เฟลิเป้ อันเดอร์สัน พวกนี้อยู่กันครบฮะ ส่วนด้านนาโปลีครับ อยู่อันดับ 3 นะครับ โค้ชลูซาโน่ฮะสปาเลตตินะครับมีปัญหานักเตะบาดเจ็บนะฮะก็คือมาเตโอโปลิตาโน เออร์วิงโลซาโนแล้วก็สตานิสลาฟโลบอตกา พวกนี้เจ็บมานานแล้วนะครับต้องเช็คความฟิตของโจวานนี่ดิลอเรนโซด้วย เควินมันคุย อองเนฟองซัมโบอองกิซ่านี่ก็ลองเช็คความฟิตนะครับ จัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 ครับลอเรนโซ อินซินเย่ วิกเตอร์ โอซิมเฮน ฟาเบียลูอิส ปิโอเตอร์ ซิลินสกี้ คาริดูคูลิบาลี โจวานนี่ ดิลอเรนโซ ดิเอโก เดมแม่ พวกนี้อยู่ครบครับ นาโปลีเกมล่าสุดแพ้บาซ่าตกรอบคาบ้านมาหมาดๆนะครับ นัดนี้นักเตะน่าจะเสียกำลังใจไปพอสมควรครับ แม้ฟอร์มการเล่นลาซิโอจะไม่ได้ดีกว่าทีมเยือนชัดเจนแต่สถานการณ์พวกเขาดีกว่าครับ เพิ่งผ่านเข้ารอบยูโรปาลีกนะครับ Head to Head ที่เจอกัน 2 เกมหลังเป็นฝ่ายเอาชนะได้หมดครับ แถมไม่เสียประตูเลยด้วยนะครับ เกมนี้สูสีครับน่าจะออกเสมอแต่ถ้าจะมีผู้ชนะครับ โอกาสที่ลาซิโอจะเบียดเอาชนะได้ในท้ายที่สุดนะครับมีมากกว่า เซียนหมีชี้ทีเด็ดเชียร์ลาซิโอครับ ไปกันที่ลาลิก้าสเปนนะครับคู่สุดท้ายของคลิปแล้ว บาร์เซโลนาเจอครับแอตแลนติกบิลเบาเวลาตี 3ครับ เตะกันที่คัมป์นูบ้านบาซ่าครับ แล้ว 6 นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็น บาซ่าไม่แพ้นะครับบาซ่าชนะ 3 เสมอ 3 ครับ ตารางคะแนนนะฮะ เจ้าบ้านอยู่อันดับ 5 ครับลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่นะครับ42 แต้มจาก 24 นัด ส่วนแอตเลติกบิลเบานั้นอยู่อันดับ 8 นะครับ37 แต้มจาก 25 นัดครับ 6 นัดหลังสุดทุกรายการ บาซ่าชนะ 4 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ แอตแลนติกบิลเบาชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ ทั้งฝั่งของบาร์เซโลนานะครับเมมฟิสเดอปาย กับเกลมองลองเล่กลับมาลงซ้อมได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ฟิต 100% ฮะทำให้ยังไม่น่าจะมีชื่อติดทีมนะครับ ส่วนเกมนี้จะขาดยอร์ดี้อัลบาครับติดโทษแบนทำให้ซาบิ เฮร์นันเดสเตรียมโยก เซอร์จินโยเดสไปเล่นแทนแล้วก็ส่งดานิเอลอัลเวสนะครับที่พ้นโทษแบนกลับมาแล้วนะครับประจำการแบ็คขวาตามเดิมครับส่วนแดนกลางนะครับ ยึดชุดเดิมที่กำลังลงตัวนะครับเปรดีกอนซาเลสเซกิโอบุตเกตแฟรงกี้เดยองนะครับลงเล่น เกมลุกจะเป็นเฟรันตอเลสปาโบกาบี้นะครับลงมาเล่นเป็นตัวจริงร่วมกับโอบาเมยองครับในระบบ 4-3-3 ส่วนด้านของแอตเลติกบิลเบานะครับกุนซือมาเซลิโนกาเซียนะครับ ไม่มีอเล็กเบเลนเกนะครับที่ติดโทษแบนโอกาสจะตกเป็นของ ออยเอซาลากานะครับลงเล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาแทน ส่วนตรงกลางสนามนะครับมิเกลเบสกาจะคุมเกมร่วมกับดานิกาเซีย โดยมีอีเกมูเดอินเป็นปีกซ้ายครับแดนหน้า พักราอูกาเซียไว้และให้ อินยากิวิลเลียมนะครับยืนกับ ออยอานซานเซตนะครับ ในระบบ 4-4-2 ครับ บาร์เซโลนาผลงานดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดครับตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชคนใหม่แล้วก็ เสริมทีมอย่างถูกจุดนะครับพวกเขาไม่แพ้ในเวลาติดต่อกันมา15 นัดแล้วครับ ขณะเกมรับทำได้ดีขึ้นเยอะครับแนวรุกถือว่าอันตรายเป็นอย่างมาก ทางด้านแอตเลติกบิลบาวฟอร์มการเล่นถือว่าน่าพอใจเหมือนกันนะครับเพราะว่า7นัดที่ผ่านมาแพ้เพียงแค่นัดเดียว แต่แนวรับยังเสียประตูเยอะอยู่ครับต้องรีบแก้ไขสถิติการเจอกันค่อนข้างใกล้เคียงกันมากวันนี้เล่นในบ้านของบาร์ซ่าครับ ถือว่าได้เปรียบครับ เลราคาเปิดมา1ลูกไม่แพงไปสำหรับบาร์ซ่าในเวลานี้นะครับเซียนหมีชี้ที่เด็ดเชียร์บาร์เซโลนาครับ เอาสรุป4คู่ประจำคลิปวันที่27 กุมภาพันธ์นะครับ คู่แรกครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับวูฟแฮมตันเวลา 3 ทุ่มนะครับราคาเวสต์แฮมต่อครึ่งลูกลบ10นะครับ ชี้ที่เด็ดต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ คู่ที่2เชลซีเจอกับลิเวอร์พูล 5 ทุ่มครึ่งนะครับราคาลิเวอร์พูลต่อปอปอครับชี้ที่เด็ดลองเชลซีครับ คู่ที่3ลาซิโอเจอกับนาโปลีครับตี 2:50ราคานาโปลีต่อเสมอบวก10นะครับชี้ที่เด็ดลองลาซิโอครับ คู่สุดท้ายบาร์เซโลนาเจอกับแอตเลติกบิลบาเวลาตี 3ครับบาร์เซโลนาต่อ1ลูกลบ10ชี้ที่เด็ดต่อบาร์เซโลนาครับ เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมนะครับกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ YouTube Channel เซียนหมีทุบโต๊ะกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ